ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ฝากเงิน สองแสน บาทกับแคมเปญเงินฝากทองพันชั่ง แปด เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันทีในวันที่ฝากนะครับ อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากธนาคารธกสนะครับ เปิดฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด เลยทีเดียวนะครับ หรือจนกว่าธนาคารจะแจ้งปิดการรับฝากนะ ใครสนใจไปฝากกันได้เลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ ออกแคมเปญส่งท้ายปีนะครับ ด้วยเงินฝากทองพันชั่ง รับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันทีนะครับ ในวันที่ฝากคือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด เปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด หรือวันที่ลงคลิปวันนี้นะครับ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด หรือจนกว่าธนาคารจะปิดรับการฝากนะครับ สามารถที่จะไปฝากได้ที่ธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ แคมเปญเงินฝากทองพันชั่งรับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันที สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ผลิตภัณฑ์ฝาก แปด เดือนให้อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงื่อนไขบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และต้องเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศ เปิดบัญชีนะครับ เงินฝากเจ้าของคนเดียวเท่านั้นนะครับ หนึ่งคนต่อหนึ่งบัญชี ไม่รับเปิดบัญชีฝากร่วม ฝากขั้นต่ำครั้งละ หนึ่งแสน บาท รวมฝากสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อราย รับฝากเฉพาะสาขาที่เจ้าของบัญชีเท่านั้นนะครับ ปรนะครับ ลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยทันใจนะครับ และเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศทรสิบสี่ และเป็นบัญชีเจ้าของคนเดียวที่มีสถานะบัญชีปกตินะครับ สามารถใช้สมุดเงินฝากเล่มเดิม เพื่อฝากเงินฝากทองพันชั่ง แปด เดือนต่อได้นะครับ โดยไม่ต้องเปิดบัญชีเงินฝากเล่มใหม่นะครับ สามารถรับฝากได้ตั้งแต่วันนี้นะ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด เลยทีเดียว หรือธนาคารจะแจ้งการปิดการรับฝากนั่นเองนะครับ ก็ลองดูนะ เป็นแคมเปญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับ ใครสนใจนะครับ ลองดูนะ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากทองพันชั่ง แปด เดือนนะครับ แปด เดือน เงินต้น สองแสน บาท อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน สองร้อยสิบสาม วันนะครับ เท่ากับ แปด เดือนเนาะ ดอกเบี้ยให้รับ สองพันหกร้อยหกสิบสาม บาท หนึ่ง สตางค์ อัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองพันหกร้อยหกสิบสาม บาท หนึ่ง สตางค์ หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่สิบห้า สตางค์ เหลือ สองพันสองร้อยหกสิบสาม บาท ห้าสิบหก สตางค์ รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น สองแสน บวกดอกเบี้ย สองพันสองร้อยหกสิบสาม บาท ห้าสิบหก สตางค์ เป็น สองแสนสองพันสองร้อยหกสิบสาม บาท ห้าสิบหก สตางค์นั่นเอง ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะไม่เพื่อที่จะเข้าใจนะครับในอัตราดอกเบี้ยในแต่ละแคมเปญนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับหนึ่งหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับหนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับสาม บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยหนึ่งสองหนึ่งสามได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับสามหัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้สองห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหนึ่งสองหนึ่งสามนะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าเอ่อสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย